สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกมื้อนี้อยู่ที่บ้านซำภูทองเด้ออำเภอคอนสารนะครับมากับไอ้กบ พอดีว่าไอ้ FC เพิ่นโทรมาบอกเมื่อคืนนี้ครับให้มาเอาต่ออยู่หลังบ้านออกให้เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เข้าไปเบิ่งแล้วหังใหญ่อยู่ต่ำๆกับต้นบะกูดนะครับเดี๋ยวมาแบ่งให้พ่อตาแม่ยายได้กินกันนะครับไอ้เพิ่นบอกไปเบิ่งกันว่ามันจะคักบ่ขอให้หมานคัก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 ไปพี่น้องเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งหังต่อ นี่วะไม่นี่วะเนี่ยพ่อใหญ่บอกให้เอาออกไป ดูครับ โอ้ใหญ่ มาแล้ว ความสาด ผมไม่กบเลยพี่น้อง
เต็มเลยครับ
เดี๋ยวตามมันมึงก็ได้ก่อน ให้ออกก่อน ดูขนาดครับพี่น้อง อลังการ เอาเลยครับ โอ้ คักว่ะพี่น้อง
ผมได้เอาอะไรมางัดเลย มีตัวใหญ่ๆ
ไม่ได้ใส่เสียกที่ละ
นะ
ใส่ได้วะ กันได้นี่งามเลยนะกวดกวดกวดวะ
เออ
มีบ่ละได้
ได้
เสียกนะ
โอ้ไม่ได้เอามาจากแม่ลืมครับ
พ่อใหญ่บ่มีเสียกในรอนอยู่ดิ
เอาว่า เอาไปห้ามมึงบ่
ลองบิดเบิ่ง บิดใหญ่บ่เนี่ย
เอา แจ็คมาดึงแล้วครับไม่ว่าไง ก็เอาเป็นชั้นเป็นชั้น
เอาเสียกก็เอาแต่นะ เดินวนไปบุญก่อน กูนะ เดี๋ยวเอาเชือกมามัดดีๆก่อนพี่น้องบ่แมนล่ะเอาเชือกมาดึง ให้กบไปหามาหน่อยครับ งามเลยพูดอ่ะ จากว่าจากชั้น 1 2 3 4 4 ชั้นครับงามๆเลยพี่น้อง ครับ ผมดังไฟไม่พุ่นนะพี่น้องผมย่านมันไปทางพุ่นเนาะ
โอ้ตามไกลจัง
ทางต่ำแบบนี้เหรอครับ สวยงาม แผ่นที่หนึ่ง
เอาละ
เอาเลยครับ ซุ่มอยู่ โอเค แผ่นที่สอง อยู่ในวงนอกว่ะ แผ่นที่สาม เอาละวะ
เอา
หรือที่เอาอีกหน่อยหนึ่ง
งัดเอาจากผึ่งแบบไม่ต้องเอา
เอาครับจัดการเลย <laughs> ให้ผมบอกว่าเอาอีกจากเครื่องเรื่องวะ โอเคครับ นี่เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ยัง
ไปอีกก็ได้ครับ โอเค ไอ้ตรงนี้จะงอยบ่ พอแล้ววะเนาะ
แม่
อันนี้เดี๋ยวให้เฮ็ดหังต่อเด้อพี่น้อง นี่จะหังต่อแล้วไป งามอยู่วงนอก ครับ นี่เดี๋ยวครับหังเริ่มหางแล้วพี่น้องกลางๆบดใส่แล้ว ตาบอกว่าอยู่ 3-4 เดือนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อได้ไหมน้องเดี๋ยวไปเลาะส่องกับไอ้กบนะครับไอ้กบกำลังส่องอยู่ตามป่านี่แล้วนะ อันนี้ พ่อเราก็ให้ขนมตาลมากินพร้อมนะคนละถุง นี่ผมแบ่งมาหน่อยหนึ่งเด้อนะก็ให้เราไปบุดเลยนะครับเหลือไว้อยู่รอบสองก็อาจจะได้เห็นกันอยู่นะครับ เอาเบอร์โทรไอ้กบให้พ่อเราไว้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปพอเราจะโทรมาหาเขาก็จะไปจกกันอีกไหมพี่น้องขอบคุณ IFC หลายๆที่โทรมานะครับไปมื้อนี้ขอให้มันๆคักๆอีกจาก3หังเด้อ <laughs> ไป